โอ้สวัสดีครับนี่ครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาดูกันต่อครับกับ kikai sentai zenkaiger ครับโดยในวันนี้ครับเราจะมาทำการประกอบร่างแบบซุปเปอร์กันครับนั่นก็คือการประกอบร่างของซูเปอร์ทูไคโอนั่นเองครับผมนี่คือการประกอบร่างของครอคโคไดโอซูเปอร์ทูไคเซอร์ทูไคคาตาน่าและทูไคริกกี้นะครับผมซึ่งร่างนี้จะออกมาเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวเลยครับผมเพราะฉะนั้นเราก็โช kaizoku gattai โอเคมาเริ่มทำการประกอบร่างกันดีกว่าครับเริ่มต้นครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมอย่างแรกเลยคัตตาน่านะครับดึงอาวุธออกนะครับผมริกกี้นะครับดึงอาวุธออกนะครับอ่าส่วนของ twokaiser นะครับทำการดึงในส่วนของ chest piece ตรงนี้ออกนะครับที่เป็นหน้าของ V-Rex นะครับอ่าทั้งหมด สามพันนี้ครับเราเก็บไปก่อนนะครับทีนี้ถัดไปในส่วนของ Crocodaioh นะครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับทำการกางขานะครับเอาลงมาแบบนี้นะครับชึบๆอ่าโดยรอบนี้ครับใช้ฝั่งของคัตตาน่าเป็นหลักนะครับอ่าและแน่นอนครับว่าตรงแขนตรงนี้ครับก็นำริกกี้ยืนลงไปเลยชึบแบบนี้นะครับอ่า เสร็จปุ๊บตรงริกกี้ครับแล้วก็ทำในส่วนของเอาดาบของคัตตาน่าเนี่ยใส่เข้าไปนะครับโอเคเสร็จแล้วปุ๊บก็นำลงมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวน้องหลุดนะครับแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะครับแน่นและเคที่ถัดไปผมขอยกกล้องขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับอาที่ถัดไปครับเราทำเหมือนการประกอบร่างแบบเดิมทุกอย่างครับอย่างแรกเลยนั่นก็คือทำในส่วนของหน้าตรงนี้ก่อนนะครับเราพับตรงนี้ลงมานะครับก้างข้างหน้าออกนะครับกดตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงชึบลงมาแบบนี้อ่ะแล้วก็ดันขึ้นเนอะซึ่งทีนี้ครับจุดต่างคือ twokaiser เนี่ยครับจะมีเขาค่อนข้างยาวข้างหลังเห็นไหมเพราะงั้นเราก็ต้องใส่เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับชึบ ใส่เข้าไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวจะใส่ไม่เข้านะครับอ่ะแล้วค่อยดึงตรงนี้ขึ้นให้เหมือนกับตามในเรื่องหรือจะไม่ดึงขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับจากนั้นก็ดึงในส่วนของ twokaiser มาแบบนี้ครับชึบอ่ะโอเคเรียบร้อยนะจากนั้นในส่วนของหน้ากากครับก็ปิดชึบแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ดันแขนลงมาทีนี้ถัดไปเป็นจุดเปลี่ยนนะครับอย่างแรกสุดเลยในส่วนของ อ่า ป้ายไฟตรงนี้นะครับดึงออกมานะครับค่อยๆแงะออกชึบ แบบนี้นะครับจากนั้นนำนี่เลยครับ เซนไคเทนแลนซ์นะครับของซูเปอร์ทูไคเอ้ยซูเปอร์เซนไคเซอร์ครับแล้วก็นำมาประกบเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับจากนั้นดึงส่วน part ตรงนี้ลงและ part ตรงนี้ครับเราจะใส่ไปเป็นอาวุธที่มือฝั่งนี้นะครับผมจากนั้นในส่วนของตัว V-Rex นะครับเรากางหน้าออกแบบนี้แล้วก็งัดขึ้นจากนั้นทำการกางในส่วนของปากออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ในส่วนของตรงข้างๆแบบนี้นะครับ มันจะมีส่วนสีเทาอยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงนะครับแล้วก็งับปาก V-Rex ลงเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดงับเยอะไปเนี่ยมันจะหลุดแบบเมื่อกี้นะครับงับลงนิดเดียวพอให้มันแน่นๆเฉยๆนะครับอ่าเสร็จปุ๊บก็งับชึบแบบนี้นะครับจากนั้นหน้าของ twokaiser นะครับทำการหมุนกลับมาครับแบบนี้ก็ได้หน้าหุ่นรบสุดเท่ขึ้นมานะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับ super twokaioh นะครับหุ่นรบร่างอัปเกรดของ twokaiser นั่นเองครับซึ่งหุ่นรบร่างนี้ครับเป็นหุ่นรบร่างที่ผมถือว่าผมชอบมากๆนะครับเนื่องจากอย่างแรกก็คืออาวุธครับอาวุธเนี่ยเป็นทั้งดาบคาตานะนะครับแล้วก็เป็นทั้งสว่านไฟนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอาวุธสองชิ้นที่ผมถือว่าผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ตรงหน้าอกครับมันเป็น V-Rex นะครับผมเป็นหน้าของไดโนเสาร์สุดเท่นะครับเพราะว่าตัวนี้เราว่า เท่มากเท่จริงๆนะครับผมรวมถึงจุดที่ผมชอบสุดคือหน้าของมันครับ หน้าของ twokaiser เนี่ยครับ Super twokaiser เป็นหน้าตาที่เท่แบบเท่สุดๆเลยนั่นเองครับผม ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ แต่ทีนี้นะครับว่าร่างนี้ก็มีจุดเสียยังไงหลวงเลยคือ ในส่วนของสว่านครับมันใหญ่เกินไปทำให้ไม่สามารถขยับแขนได้นะครับ เพราะขยับได้มันชนนะ แล้วก็นะครับว่าการขยับขาก็ยากขึ้นด้วยเนื่องจากจะไปชนแขน เพราะงั้นจุดขยับคือเหมือนเดิมครับขยับในส่วนของดาบได้แค่ฝั่งเดียวนะครับ แต่ว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของผมเลยก็คือในส่วนของสิ่งนี้ครับ เรามี part เหลือถึง สอง ชิ้นด้วยกันนะครับผม ซึ่งการประกอบร่างหุ่นเซนไตเนี่ยผมจะไม่ชอบมากๆ ถ้าเกิดมี part เหลือ จะเห็นว่าตอนผมรีวิวในส่วนของตัวริวโซเจอร์ครับ ผมมักจะนำทุก part ยัดเข้าไว้ด้วยกันให้เป็นหุ่นร่างสุดยอดนะ แต่อันนี้เนี่ยมันมีเหลือถามว่าเราแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างครับ นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ไม่ควรแก้ที่สุดครับ อย่างแรกเลย ในส่วนของขาใช่ไหมครับ มันจะมี part ตอนทำคอริงโออยู่นะครับ เรานำคาตาน่าใส่ยืนเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ ส่วนอาวุธตัวนี้ครับแน่นอนว่าเราสามารถใส่ไปข้างหลังได้ เออ นี่ผมลืมบอกเลยว่ามันใส่ข้างหลังเนอะ แต่ผมไม่ชอบ นี่มันหุ่นร่างซูเปอร์ทำไมถึงมีอาวุธเหลือล่ะ เราสามารถนำมาติดที่แขนแบบนี้ได้เช่นกันนะครับแบบตอนที่รวมร่างเป็นคอโคไดบาซูก้านะ หรือเราทำแบบนี้นะครับนั่นก็คือเรานำ Gatling gun ตรงนี้ครับ มาใส่ไว้ในส่วนของหัวริกกี้แบบนี้เลยนะครับผม ก็จะสามารถกลายเป็นดาบคาตานะที่ติดปืนกลได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อว่าอันนี้ก็จะไปถือเป็น custom อาวุธของผมเองนะครับว่าถ้าออกมาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ได้เช่นกัน หรือเราจะสามารถนำไปติดข้างหลังตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับผมมันก็เป็นการเก็บอาวุธเฉยๆเนอะก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้ถามว่าร่างนี้แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับกับ Super ทูไคโอ นะครับ ร่างนี้เป็นร่างที่ ออกมาแค่ตอนเดียวนะครับ แล้วก็ออกมาประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นแข็งแกร่งไหมคำตอบคือผมก็ไม่รู้นะครับ ผมรู้แค่ว่าตอนนั้นเนี่ยครับ ตอนนี้ซูเปอร์ทูไคโอออกมาครับศัตรูเนี่ยโผล่มาหนึ่งตัว ผมจำได้เป็นหุ่นอ่าเป็นหุ่นยักษ์ธรรมดาไม่ได้แปลงร่างอะไรนะครับซูเปอร์ทูไคโอครับเอาดาบเข้าไปฟันหนึ่งทีจงจงแล้วก็เอาสว่านแทงชึบเท่านั้นแหละครับ เป็นการจบการต่อสู้นะครับผม นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามุมมองจากมุมมองนั้นอย่างเดียวเลย แข็งแกร่งมากๆนะครับศัตรูขนาดใหญ่ฟันสองทีระเบิดนะครับ นี่คืออะไรที่ผมถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ขนาดหุ่นเซนไตตอนเปิดตัวครั้งแรกที่เป็นหุ่นร่างสุดยอดครับ ยังไม่มีตัวไหนที่ฟันศัตรูสองทีระเบิดได้เลยนะครับ นี่คือตัวแรกที่เข้ามาฟันชึกๆ แล้วก็ศัตรูระเบิดตุ้มไปในครั้งเดียวนะครับ เพราะงั้นผมถือว่าเป็นหุ่นรบที่แข็งแกร่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยของเหล่ารบเซนไตนะครับอ่ะแต่ว่าแน่นอนครับ ร่างนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามันมีจุดติดอยู่จุดหนึ่งครับนั่นก็คือ เหมือนกับตัวในส่วนของนี่เลยครับอ่าผมยกมาแป๊บหนึ่งนะ ในส่วนของตัวซูเปอร์เซนไคโอจูรันนะครับก็คือทั้ง สองตัวนี้ในเรื่องครับเป็นภาพ ซี จี นะครับซึ่งเป็นภาพ ซี จี หมายความว่าไง ผมเดาเหมือนกันครับคือ สอง ร่างนี้ยังไม่ใช่ร่างสุดยอดของทั้ง twokaiser และเซนไคเซอร์ครับมันจะต้องมีร่างอัปเกรดอีกร่างหนึ่งของแต่ละคนครับให้หุ่นนี้อัปเกรดขึ้นไปอีกแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แล้วไม่ใช่ภาพ ซี จี นั่นเองครับผมรวมถึงถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นครับเอาเป็นว่า สองคนที่ยืนคู่กันเนี่ยเท่มากนะครับอ่าขอเก็บไปก่อนแล้วกัน ถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นครับ เนื่องจากว่าร่างนี้ครับริกกี้ไม่ได้รวมร่างด้วยนะครับ เพราะงั้นผมเลยเดาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีอีกร่างหนึ่งครับ อาจจะมี part เพิ่มที่มากับตัวเซนไคแคนนอนที่ทำให้ริกกี้ครับสามารถติดเข้าไปได้เป็นการประกอบร่าง สาม พี่น้องครบถ้วนสมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการแค่เปลี่ยนอาวุธจากริกกี้กับคาตาน่าแบบนี้เฉยก็ได้แบบนี้ก็เท่ดีนะครับ เป็นซูเปอร์ทูไคโอที่แขนข้างนี้เป็น Gatling แทนนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ เพราะงั้น ผมเลยกำลังเดาว่าถึงร่างนี้จะได้ชื่อว่าร่างซูเปอร์นะครับแล้วมันจะเก่งขนาดที่ว่าระเบิดศัตรูในการโจมตีแค่สองครั้งก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าร่างนี้ยังไม่ใช่ร่างสุดยอดนะครับ เรายังมีร่างพัฒนาไปมากกว่านี้อีกของ twokaiser นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอดูถัดไปในอนาคตนะครับ เนื่องจากว่าตามตารางสินค้าที่มัน leak ออกมานะครับ ผมเจออยู่ชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากก็คือเซนไคโอแคนนอนหรือเซนไคแคนนอนนะครับ ซึ่งผมเคยมีลงข่าวใน channel นี้ไว้แล้วล่ะ ซึ่งมันเป็นอาวุธครับที่เป็นตัวสุดยอดของเราเซนไคเซอร์แล้วก็สามารถนำตัวนู้นตัวนี้ประกอบร่างกันได้นะครับ ผมถ้าจะไม่ผิดใน leak เนี่ยไม่มีบอกว่าสามารถนำครอคโคไดโอไปรวมร่างได้ด้วย แต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีบางชิ้นที่สามารถนำครอคโคไดโอได้ แล้วก็นำมาติดเป็นอาวุธสุดยอดของ สาม พี่น้องในรูปแบบนี้นะครับผม หรือจะเป็นการรวมร่าง สี่ พี่น้องด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เป็นแบบนี้ครับ แต่ว่ายังไงครับ นี่ก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Super Two Kaioh นะครับ หุ่นรบร่างซูเปอร์ของ twokaiser นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็นหุ่นรบที่เท่มากๆ แล้วก็แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ติดอาวุธคือสว่านแล้วก็ดาบแล้วก็มีหน้าอกเป็นรูปมังกรนั่นเองนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆรสนิยมดีมากครับกับหุ่นรบตัวนี้นะครับผมอ่ะ โอเคครับ แล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้าคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย